วันนี้หญิงเองก็จะมารีวิว skin สลิ่มน้อย เปิดฉากมาก็ว้าวไม่เห็นเอฟเฟกต์เลยค่ะว่าสวยขนาดไหนนี่เป็นไงเอฟเฟกต์ warp ไอเราก็นึกว่าเงียบๆที่ไหนได้เขาดักเอาเราค่ะเนี่ยเราเกือบตายเลยดีนะคะ ที่ออกมาได้หญิงก็ทำการ flicker ออกมาเลย แต่ว่าเราจะกลับบ้านเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่ามังกรเกิด และจังหวะนี้อีกฝั่งกำลังตีมังกรอยู่ค่ะ ไม่ได้พวกเราจะต้องได้มังกรตัวนี้ไป จังหวะนี้ปาหอกใส่มังกรแต่ทว่าไฮยาเตะคูในบิดมาแต่โดน stun ทำให้ตัวหญิงเองนะคะ ก็รอดชีวิตมาได้เอ๊ะหรือว่าเพราะ skin หรือเปล่ากระโดดโชว์ไปหนึ่งแม่ carry ที่ดีต้องเคลียร์ creep ก่อนนะคะ ค่อย warp กลับบ้านนะคะ แบบนี้เลยไม่งั้นป้อมเราจะแหกขออนุญาต warp อวดความสวยของ skin นี้ละกันนี่ประมาณนี้เลยจ้า carry ที่ดีอย่าแหลมนะคะ เหมือนหญิงกระโดดขึ้นหน้าแบบนี้ไม่เอานะคะ ซึ่งลิเลียก็มั่นหน้าหญิงก็มั่นหน้าไม่ยอมมาต่างคนต่างไม่ยอมกันทุกคนมาดูความมั่นหน้าของหญิงมากเลยนะเนี่ย เห็นเลือดลิเลียนิดเดียวนึกว่าจะ flick ตันโดนโอ้โหไม่โดน และหญิงก็เข้าไปโดนบอลโอ้โห flick ออกมาได้เกือบตาย และเอ็นดูท่าวิ่งสลิมดูดิทุกคนโอ้โหขอวิ่งกลับบ้านก่อนเด้อและจังหวะนี้ดิฉันเคลียร์ creep เสร็จนะคะ ก็เลยกระโดดเอ๊ะจังหวะนี้บอกกับตัวเองว่าชิปหายมาก เพราะว่า flicker ไม่มีเพื่อนก็อยู่ตั้งไกลหญิงก็เลยตัดสินใจที่จะสู้นะคะ ดีที่เตียวเซียนมาช่วยนะคะ หญิงก็เกือบตายไปแล้ว โอ้โห บอกเลยว่าบอล buff มาใหม่ของลิเลียนี้เร็วมากนะคะ ถ้าเราไม่รีบวิ่งนี่คือมีสิทธิ์ตายได้ จังหวะนี้เพื่อนบวกสัญชาตญาณ carry นะคะ skill 2กระโดดไปด้านหน้าและกด ulti แล้วค่ะนี่เก็บมาได้ และนาคอสจะมาล้วงหญิงโอดีที่เพื่อนเราเติมนะคะ จังหวะนี้หญิงก็ค่อยๆซอยทำ damage อยู่แดนหลัง บอกเลยว่าชลมุนมากแต่เราเป็น carry นะคะ damage แดนหลังคือหน้าที่เรานะคะ จังหวะนี้หญิงก็ทำการ flicker กาจะมาล้าแต่ไม่ได้ kill เลย และจังหวะนี้เห็นใน map แล้วทูเลนโดนลุมนะคะ หญิงก็ต้องมาช่วยนะคะ carry กระโดดขึ้นหน้าไปเอา เพื่อนลาดหมดแล้ว คือบางครั้งนะเพื่อนการซีนเวอร์เราก็เลยมาแยกดันค่ะขอเล่นคนเดียวหน่อยมานะคะ ชาลอต1-1หญิงก็เลยเปิด ulti แล้วก็ยัดเลยค่ะ ชาลอตก็พยายามที่จะมาล้วงหญิงหญิงก็จัดการมาอยู่แต่ก็ยิงอยู่ และสุดท้ายก็เป็นที่หญิงได้ kill ไป ก็เป็นว่า skin นี้สวยมากใครที่อยากได้นะคะ ก็อย่าลืมไปเล่นกันละกิจกรรมเข้าแล้ว